สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 15,800 กว่าท่านแล้วในเวลานี้จะ 900 ท่านแล้วนะครับ ผมต้องขอบคุณสำหรับการเช่าบูชาพระเครื่องทุกรายการนะครับ กด Subscribe Take Review นะครับและแชร์คลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอนะครับเหรียญที่อยู่ตรงหน้า FC นี้นะครับก็คือเหรียญในหลวงร.9หมุนเวียนชนิดราคา 5 บาท ซึ่งประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์ ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์นะครับทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 มีเหลี่ยมบางๆด้านบนนะครับ พอพลิกไปให้ชมด้านข้างมีฟันเฟืองถี่มากๆนะครับ ระบายด้วยสีน้ำตาลเข้มหรือสีเลือดหมูนะครับ พอพลิกไปให้ชมด้านหลังนั้นประทับรูปนะครับพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนาราม พระอุโบสถหินอ่อนแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับและจารึกข้อความประเทศไทยพ.ศ. 2550 5 บาทเหรียญ5 บาทปี 50 นะครับเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆและเป็นเหรียญรายการสำคัญนะครับเนื่องจากเป็นปีลึกนะครับอีก1ปีและมีความคมชัดเข้มขลังด้วยพระบารมีนะครับขอขอบคุณ FC ผู้เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญทุกรายการวัตถุมงคลของช่องเราขอให้ FC ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จตามที่มุ่งมั่นปรารถนานะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ